ก็คือด้านล่างของวัดภูเก็ตมันก็เป็น คือคือชาวไทยลื้อเนี่ยก็เป็น กลุ่มชนที่มาจากสิบสองปันนานะฮะเท่าที่อ่านหนังสือมา จริงๆเขาเรียกลื้อนะเขาเรียกพวกลื้อเขาไม่ได้เรียกไทยลื้อหรอกเขาก็เอามาเพิ่มไทยลื้อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก่งในเรื่องของการทอผ้า อันนี้ร้าน กาแฟ ขาดไม่ได้เลยร้านกาแฟนี่เป็น เหมือนเป็นผ้านะฮะ คล้ายๆผ้ามัดหมี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรฮะเจ๊
อันนี้เป็นผ้าย้อมคามค่ะ
ผ้าย้อมคำอ๋อ
ค่ะ การทอมือย้อมคามค่ะ
เขาเรียกอะไรสิ้นก่านป่ะไม่ใช่
สิ้นการต่างหากค่ะ
ต่างหากใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
มัดก่านจะมีอยู่ด้านในลานด้านใน
จะมีอยู่ด้านใน
อ๋อคล้ายๆมัดหมี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีทอที่คือเดียวเดียว
อ๋อผมไม่รู้จักเหมือนกันก็ บางทีได้ยินชื่อเฮ้ยมันเขาเรียกผ้าอะไรวะ
มัดก่านจะมีลายละหนึ่งผืนแต่ละผืนลายจะไม่ซ้ำกัน
อ๋อ
สั่งทอไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม
เขาทำไปเรื่อยๆตามใจเขาหรือว่ายังไงใช่
ใช่
นี่ก็เป็นทางเดินนี่เป็นบ่อน้ำเนี่ย อันนี้ถ่ายขึ้นไปก็จะเห็นนะข้างบนนั้นก็เป็นวัดภูเก็ตนะฮะ อันนี้ก็ท้องทุ่งนาเมื่อกี้ที่ผม อยู่ข้างบนนะฮะถ่ายลงมานะฮะ อันนี้จะเป็นข้างล่างแล้วอันนี้ก็คือมัดก่าน คือทำผืนเดียวหรือผ้ามัดหมี่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเซลล์ อ๋อมัดก่านอย่างนี้ใช่ไหมก็คือทำเป็นผืนเดียวเลยใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะมีแบบละหนึ่งผืนคือสั่งทอไม่ได้แล้วค่ะ
สั่งทอไม่ได้แล้วด้วย
แต่ว่า
ไอ้อย่างนี้ผืนเท่าไหร่เนี่ย
คำเคิบเซลค่ะคำเคิบพันห้าเก้าสิบ
โอ้พันห้าเลยนะคือมัน
ปกติสองพันสี่ถ้าไปออกงาน otop
อ๋อปกติสองพันสี่เลย
นี้จะเป็นฝ้ายเขียนมือย้อมคาม ลองใส่ดูได้ค่ะ
เดินถัดจากร้าน ขายเสื้อเนี่ยก็ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนาเลยก็เป็นกระต๊อบเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็มีไก่ ครับโอ้โหเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบ แบบใกล้ๆเลยฮะ อันนี้ก็จะมี ทางเดินไปกระต๊อบอีกเหมือนกันตรงนี้ก็ทำเป็น เหมือนชิงช้าให้กับ แบบมาพักผ่อนนะฮะ ครับโอ้โหนี่บรรยากาศท้องทุ่งนาเลยครับ นานๆมาทีครับไปถ่ายวัดในเมืองแล้วมันไม่มีหรอกครับบรรยากาศแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นวัดวาอารามโดยตรง ที่จะเป็นแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็ พี่เขากำลังน่าจะสร้างกระต๊อบอยู่เหมือนกัน